เรื่องสั้นใบไม้สุดท้าย เขียนโดยโอเฮนรี่ นักเขียนชื่อดังชาวอเมริกัน เรื่องสั้นเรื่องนี้เคยตีพิมพ์ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ในหนังสือรวมเรื่อง The Trimmed Lamp and Other Stories ในย่านเล็กๆ ทางตะวันตกของจัตุรัสวอชิงตัน ถนนต่างๆ เต็มไปด้วยความอลหม่านและแตกออกเป็นแถบเล็กๆ ที่เรียกว่าสถานที่ สถานที่เหล่านี้มีมุมและเส้นโค้งแปลกๆ ถนนสายหนึ่งตัดผ่านตัวเองสักครั้งหรือสองครั้ง ครั้งหนึ่ง ศิลปินได้ค้นพบความเป็นไปได้อันล้ำค่าบนถนนสายนี้ สมมุติว่านักสะสมที่มีบิลค่าสี กระดาษ และผ้าใบกำลังเดินไปตามเส้นทางนี้ แล้วจู่ๆเขาก็กลับมาโดยไม่ได้รับเงินแม้แต่เซนเดียว ดังนั้น เหล่าศิลปินจึงแห่กันมายังหมู่บ้าน Greenwich Village อันเก่าแก่แสนสงบ เพื่อค้นหาหน้าต่างทางทิศเหนือ หน้าจั่วสไตล์ศตวรรษที่ สิบแปด ห้องใต้หลังคาสไตล์ดัชและค่าเช่าที่ต่ำ และจากนั้นพวกเขาก็นำเข้าแก้วดีบุกและภาชนะอุ่นอาหารสักหนึ่งหรือสองใบจากถนนซิกอเวนิว และกลายเป็นอาณานิคม ซูและจอห์นซีมีสตูดิโอของตัวเองอยู่บนยอดตึกอิฐสามชั้นเตี้ยๆ โจเอนนาคุ้นเคยกับชื่อจอห์นซี คนหนึ่งมาจากเมน อีกคนมาจากแคลิฟอร์เนีย พวกเขาพบกันที่โต๊ะอาหารของร้านเดลโมนิโกสบนถนนเอสตรีท และพบว่ารสนิยมด้านศิลปะ สลัดชิโครีและสลีปบิชอปของพวกเขาเข้ากันได้ดี จนเกิดเป็นสตูดิโอร่วมกัน ตอนนั้นเป็นเดือนพฤษภาคม เดือนพฤศจิกายน ชายแปลกหน้าผู้เย็นชาและไม่มีใครเห็น ที่แพทย์เรียกว่าโรคปอดบวม เดินเพ่นพ่านไปทั่วอาณานิคม สัมผัสเหยื่อด้วยนิ้วมือที่เย็นเฉียบ ทางด้านตะวันออก ผู้ทำลายล้างผู้นี้ก้าวเดินอย่างกล้าหาญฟาดฟันเหยื่อเป็นสิบสิบเท้า เท้าของเขายังคงก้าวเดินอย่างช้าๆผ่านเขาวงกตของสถานที่แคบๆ ที่ปกคลุมไปด้วยมอส มิสเตอร์นิวโมเนียไม่ใช่สุภาพบุรุษสูงวัยที่เรียกได้ว่าเป็นสุภาพบุรุษสูงวัยผู้กล้าหาญ สตรีร่างเล็กที่เลือดจางจากลมตะวันตกจากแคลิฟอร์เนียนั้น ไม่คู่ควรแก่ชายชราผู้กำยำหายใจสั้น แต่จอห์นซีถูกเขาตี เธอนอนนิ่ง ๆ แทบไม่ขยับเขยื้อนอยู่บนเตียงเหล็กทาสี มองลอดผ่านบานหน้าต่างบานเล็กสไตล์ดัชไปยังด้านข้างที่ว่างเปล่าของบ้านอีกหลังถัดไป เช้าวันหนึ่ง คุณหมอที่ยุ่งอยู่ได้เชิญซูเข้ามาในโถงทางเดิน ด้วยคิ้วสีเทาที่รุงรัง เธอมีโอกาสแค่ครั้งเดียว สมมุติว่าสิบ เขาพูดพลางเขย่าประหลอดในเทอร์โมมิเตอร์วัดไข้ และโอกาสนั้นก็คือการที่เธออยากมีชีวิตอยู่ การที่คนเขียนตำรายา หรือยูไว้ข้างๆศพทำให้ตำรายาทั้งหมดดูงี่เง่าสาวน้อย สาวน้อยของเธอตัดสินใจแล้วว่าเธอจะไม่หายดี เธอมีอะไรในใจหรือเปล่า เธอ เธออยากวาดภาพอ่าวเนเปิลสักวันหนึ่ง ทาสีเหรอ บ้าเอ๋ย มีอะไรในใจเธอที่สมควรคิดทบทวนอีกครั้งไหม อย่างเช่นผู้ชาย ผู้ชายเหรอ สูพูดในน้ำเสียงที่คล้ายเสียงพินยูหาน ผู้ชายมีค่าไหม แต่ไม่มี ไม่ คุณหมอ ไม่มีอะไรแบบนั้น นั้นก็เพราะอ่อนแอนะสิ หมอกล่าว ผมจะทำทุกอย่างเท่าที่ศาสตร์จะทำได้ เท่าที่มันจะผ่านความพยายามของผมไป แต่เมื่อใดก็ตามที่ผู้ป่วยของผมเริ่มนับจำนวนรถเข็นในขบวนแห่ศพ ผมก็จะหักพลังการรักษาของยาออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทันที ถ้าทำให้เธอถามคำถามเกี่ยวกับชุดหน้าหนาวใหม่ ที่ใส่กับโครมแขนเดียวได้สักคำถาม ผมรับรองว่าเธอจะมีโอกาสหนึ่งในห้าแทนที่จะหนึ่งในสิบ
หลังจากหมอไปแล้วซูก็เข้าไปในห้องทำงานแล้วร้องไห้จนผ้าเช็ดปากญี่ปุ่นแหลกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย จากนั้นเธอก็เดินเข้าไปในห้องของจอห์นซี่พร้อมกับกระดานวาดรูป พลางผิวปากเพลงรักไทม์ จอห์นซี่นอนอยู่แทบไม่มีรอยกระเพื่อมใต้ผ้าปูที่นอน หันหน้าไปทางหน้าต่าง ซูหยุดผิวปาก คิดว่าตัวเองหลับไปแล้ว เธอจัดกระดานและเริ่มวาดภาพด้วยปากกาและหมึกเพื่อประกอบเรื่องราวในนิตยสาร ศิลปินรุ่นเยาว์ต้องปูทางสู่ศิลปะด้วยการวาดภาพประกอบเรื่องราวในนิตยสาร ที่นักเขียนรุ่นเยาว์เขียนขึ้นเพื่อปูทางสู่วรรณกรรม ขณะที่ซูกำลังร่างภาพกางเกงขี่ม้าอันสง่างาม และแว่นสายตาเดียวที่มีรูปวีรบุรุษคาวบอยจากไอดาโฮ เธอได้ยินเสียงเบาๆซ้ำไปซ้ำมาหลายครั้ง เธอรีบเดินไปที่ข้างเตียงทันที จอห์นซี่เบิกตากว้าง เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง และนับเลข นับถอยหลัง สิบสอง เธอกล่าว แล้วต่อมาอีกไม่นานก็สิบเอ็ด จากนั้นก็สิบ แล้วแล้วก็แปดและเจ็ด เกือบจะครบด้วยกัน ซูมองออกไปนอกหน้าต่างอย่างห่วงใย มีอะไรให้นับอีกล่ะ มีเพียงลานโล่งๆ หม่นหมองให้เห็น และด้านข้างที่ว่างเปล่าของบ้านอิฐที่อยู่ห่างออกไป ยี่สิบ ฟุต เถาไม้เลื้อยเก่าแก่ต้นหนึ่ง บิดเบี้ยวและผุพังไปตามราก เลื้อยขึ้นไปเครื่องกำแพงอิฐ ลมหนาวแห่งฤดูพัดพาใบของมันออกจากเถา จนกระทั่งกิ่งก้านที่ดูเหมือนโครงกระดูกเกาะติดกับอิฐที่กำลังพังทลายจนแทบเปลือยเปล่า มีอะไรเหรอที่รัก ซูถาม หกตัว จอห์นซี่พูดเสียงเบา ตอนนี้พวกมันร่วงเร็วขึ้นแล้ว สามวันก่อนมีเกือบร้อยตัว นับไปนับมาก็ปวดหัวแล้ว แต่ตอนนี้นับง่ายแล้ว เหลืออีกตัว ตอนนี้เหลือแค่ห้าตัว ห้าอะไรนะที่รัก บอกซูดี้ของเธอหน่อยสิ ใบไม้ บนเถาไม้เลื้อย เมื่อใบสุดท้ายร่วงหล่น ฉันก็ต้องไปเหมือนกัน ฉันรู้เรื่องนี้มาสามวันแล้ว หมอไม่ได้บอกคุณเหรอ อ๋อ ฉันไม่เคยได้ยินเรื่องไร้สาระแบบนี้มาก่อนเลย ซูบ่นด้วยน้ำเสียงเหยียดหยาม ใบไอวี่เก่าๆ เกี่ยวอะไรกับอาการป่วยของเธอ และเธอก็เคยชอบเถาวัลย์นั่นมากเลยนะ อย่าเด็กแสบ อย่าดื้อสิ หมอบอกฉันเมื่อเช้านี้ว่า โอกาสหายเร็วๆนี้ของเธอคือ มาดูซิว่าเขาพูดยังไง เขาบอกว่าโอกาสมีสิบต่อหนึ่ง โอกาสนั้นเกือบจะดีพอๆกับที่เรามีในนิวยอร์ก เวลาที่นั่งรถทำหรือเดินผ่านตึกใหม่ ลองกินน้ำซุปดู แล้วให้ซูดี้กลับไปวาดรูปต่อไป เธอจะได้ใช้ให้บรรณาธิการ ซื้อไวน์พอร์ตให้ลูกที่ป่วย แล้วก็สเต็กหมูให้ตัวเองที่โลภมาก ไม่ต้องไปเอาไวน์มาเพิ่มแล้ว จอห์นซี่พูดพลางมองออกไปนอกหน้าต่าง เอาอีกแก้วหนึ่ง ไม่เอา ฉันไม่เอาน้ำซุป เหลือแค่สี่แก้ว ฉันอยากเห็นแก้วสุดท้ายตกก่อนฟ้ามืด แล้วฉันก็จะไปด้วย จอห์นซี่ที่รัก ซูพูดพลางโน้มตัวลงมาหาเธอ สัญญากับฉันได้ไหม ว่าจะหลับตาไว้และไม่มองออกไปนอกหน้าต่าง จนกว่าฉันจะทำงานเสร็จ ฉันต้องส่งภาพวาดพวกนั้นอีกพรุ่งนี้ ฉันต้องการแสง ไม่งั้นฉันคงต้องดึงม่านลง คุณวาดรูปในห้องอื่นได้ไหม จอห์นซี่ถามอย่างเย็นชา ฉันอยากอยู่ที่นี่กับเธอมากกว่า ซูพูด อีกอย่างฉันไม่อยากให้เธอต้องมองใบไอวี่งี่เง่าพวกนั้นอีกแล้ว บอกฉันมาตอนที่เธอพูดเสร็จ จอห์นซี่พูด พลางหลับตาลง นอนนิ่งเงียบซีดเซียวเหมือนรูปปั้นที่ล้มลง เพราะฉันอยากจะเห็นคนสุดท้ายร่วงหล่นมา ฉันเหนื่อยกับการรอคอย ฉันเหนื่อยกับการคิด ฉันอยากจะปล่อยทุกอย่าง แล้วลอยลง ลง ลง เหมือนกับใบไม้ที่อ่อนล้าและอ่อนล้าเหล่านั้น พยายามนอนนะ ซูกล่าว ฉันต้องเรียกเบอร์แมนมาเป็นแบบ ฉันจะไม่หายไปแม้เวลาทีนาทีเดียว อย่าพยายามขยับตัวจนกว่าฉันจะกลับมา
คุณเบอร์แมนผู้เฒ่าเป็นจิตรกรที่อาศัยอยู่ชั้นล่างใต้พวกเขา เขาอายุ หกสิบ กว่าแล้ว และมีเคราแบบโมเสสของไมเคิลแองเจโล ที่ม้วนลงมาจากหัวของเทพารักษ์ พร้อมกับร่างของปีศาจ เบอร์แมนล้มเหลวในงานศิลปะ เขาใช้พู่กันมา สี่สิบ ปี โดยมิได้เข้าใกล้ชายเสื้อคลุมของเจ้านายหญิงเลย เขาตั้งใจจะวาดภาพชิ้นเอกมาตลอด แต่ยังไม่เคยเริ่มลงมือเลย เป็นเวลาหลายปีที่เขาไม่ได้วาดอะไรเลย นอกจากภาพฉาบปูนฉาบในแวดวงการค้า หรือการโฆษณาเป็นครั้งคราว เขาหารายได้เล็กๆน้อยๆด้วยการเป็นแบบอย่างให้กับศิลปินรุ่นเยาว์ในอาณานิคมที่ไม่สามารถจ่ายราคาให้กับศิลปินมืออาชีพได้ เขาดื่มเหล้าจินมากเกินไป และยังคงพูดถึงผลงานชิ้นเอกที่กำลังจะมาถึง สำหรับคนอื่นๆ เขาเป็นชายชราร่างเล็กที่ดุร้าย เยาะเย้ยความอ่อนโยนในตัวใครก็ตามอย่างน่าเวทนา และมองว่าตัวเองเป็นมาสทิฟพิเศษ ที่คอยปกป้องศิลปินรุ่นเยาว์สองคนในสตูดิโอด้านบน ซูพบเบอร์แมนกำลังส่งกลิ่นหอมฉุยของผลจูนิเปอร์ ในถ้ำใต้แสงไฟสลัวๆของเขา ในมุมหนึ่งมีผืนผ้าใบเปล่าวางอยู่บนขาตั้ง ที่รออยู่ตรงนั้นมานานถึง ยี่สิบห้า ปี เพื่อเขียนบรรทัดแรกของผลงานชิ้นเอก เธอเล่าให้เขาฟังถึงจินตนาการของจอห์นซี่ และว่าเธอกลัวว่าตัวเองจะเบาบางและเปราะบางดุจใบไม้ ล่องลอยไปเมื่อแรงยึดเหนี่ยวเล็กๆของเธอที่มีต่อโลกเริ่มอ่อนลง เบอร์แมนผู้เฒ่ามีดวงตาสีแดงสดที่ไหลออกมาอย่างชัดเจน และตะโกนแสดงความดูถูกและเยาะเย้ยต่อจินตนาการอันโง่เขลาเช่นนี้ ว้าส เขาร้อง คนในโลกนี้โง่เขลาที่จะตายเพราะใบไม้ร่วงหล่นจากเถาวัลย์ที่สับสนงั้นหรือ ฉันไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อน ไม่ ฉันจะไม่เป็นแบบอย่างให้กับเจ้าฤาษีโง่เขลานั่นหรอก เจ้าปล่อยให้ความโง่เขลาเข้ามาในหัวของนางหรือ อ๋อ น่าสงสารคุณหญิงจอนซี่จริงๆ หล่อนป่วยหนักและอ่อนแอ แล้วไข้ก็ทำให้จิตใจของหล่อนมึนงงและเต็มไปด้วยความคิดเพ้อฝันแปลกๆ เอาเถอะคุณเบอร์แมน ถ้าท่านไม่รังเกียจที่จะมาโพสท่าให้ฉันก็ไม่ต้องทำก็ได้ แต่ฉันคิดว่าท่านเป็นพวกแก่ๆขี้โมโหสิ้นดี เธอนี่เหมือนผู้หญิงจริงๆ เบอร์แมนตะโกน ใครบอกว่าฉันจะไม่ทำอย่างนั้น ไปเลย ฉันมากับเธอแล้ว ครึ่งชั่วโมงที่ฉันพยายามจะพูดว่าฉันพร้อมจะทำอย่างนั้นแล้ว ก็อดนี่ไม่ใช่ความลับที่ทำให้คนเจ๋งอย่างมิสจอนซี่ต้องนอนป่วย สักวันหนึ่งฉันจะได้สร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอก และทุกคนก็จะต้องจากไป ก็อด ใช่ จอนซี่กำลังหลับอยู่ตอนที่พวกเขาขึ้นไปชั้นบน ซูดึงม่านลงมาที่ริมหน้าต่าง แล้วผายมือให้เบอร์แมนเข้าไปในห้องอีกห้องหนึ่ง ในห้องนั้นพวกเขามองลอดเถาวัลย์เลื้อยออกไปนอกหน้าต่างด้วยความหวาดกลัว จากนั้นพวกเขาก็สบตากันครู่หนึ่งโดยไม่พูดอะไร ฝนเย็นเยือกตกลงมาอย่างต่อเนื่องผสมกับหิมะ เบอร์แมนสวมเสื้อเชิ้ตสีฟ้าตัวเก่า นั่งลงในฐานะคนงานเหมืองฤาษีบนกาน้ำคว่ำสำหรับตักหิน เมื่อซูตื่นจากการนอนหลับหนึ่งชั่วโมงในเช้าวันรุ่งขึ้น เธอพบว่าจอห์นซี่มีดวงตาที่เบิกกว้างและมัวเมาจ้องไปที่ร่มสีเขียวที่ถูกวาดไว้ ดึงมันขึ้นมา ฉันอยากเห็น เธอสั่งด้วยเสียงกระซิบ ซูเชื่อฟังอย่างเหนื่อยหน่าย แต่ดูสิ หลังฝนกระหน่ำและลมกระโชกแรงที่ทนทุกข์ทรมานตลอดคืนอันยาวนาน ยังคงมีใบไอวี่ใบหนึ่งโผล่พ้นกำแพงอิฐออกมา มันเป็นใบสุดท้ายบนเถาวัลย์ยังคงเป็นสีเขียวเข้มใกล้ลำต้น ขอบหยักมีสีเหลืองซีดจางจากการสลายและผุพัง มันห้อยลงอย่างกล้าหาญจากกิ่งก้าน สูงจากพื้นราว ยี่สิบ ฟุต มันเป็นลูกสุดท้ายแล้ว จอห์นซี่กล่าว ฉันคิดว่ามันคงจะตกตอนกลางคืน ฉันได้ยินเสียงลม มันจะตกวันนี้ และฉันก็จะต้องตายในเวลาเดียวกัน ที่รักจ๋า ซูพูดพลางเอนหน้าซีดลงบนหมอน คิดถึงแม่บ้างนะ ถ้าเธอไม่คิดถึงตัวเองก็จะทำยังไงดี แต่จอห์นซี่ไม่ตอบ สิ่งที่โดดเดี่ยวที่สุดในโลกคือวิญญาณที่พร้อมจะออกเดินทางอันลึกลับและไกลโพ้น จินตนาการดูเหมือนจะครอบงำเธอไว้อย่างแนบแน่นยิ่งขึ้น เมื่อสายสัมพันธ์ที่ผูกมัดเธอไว้กับมิตรภาพ และกับโลกค่อยๆคคลายออกไปทีละสาย
วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว แม้ยามพลบค่ำพวกเขาก็ยังเห็นใบไอวี่เพียงใบเดียวเกาะอยู่บนลำต้นแนบกำแพง และแล้วเมื่อราตรีมาเยือน ลมเหนือก็พัดผ่านมาอีกครั้ง ขณะที่ฝนยังคงกระหน่ำกระทบหน้าต่าง และตกลงมาจากชายคาบ้านต่ำแบบดัตช์ เมื่อแสงสว่างเพียงพอ จอห์นซี่ ผู้ไร้ความปราณี จึงสั่งให้ยกร่มเนาขึ้น ใบไอวี่ก็ยังอยู่ตรงนั้น จอห์นซี่นอนมองมันอยู่นาน แล้วเธอก็เรียกซูที่กำลังคนน้ำซุปไก่บนเตาแก๊ส ฉันเป็นเด็กไม่ดีนะซูดี้ จอห์นซี่กล่าว มีบางอย่างทำให้ใบสุดท้ายนั่นอยู่ตรงนั้น เพื่อแสดงให้ฉันเห็นถึงความชั่วร้ายของฉัน การอยากตายเป็นบาป เธอเอาน้ำซุปมาให้ฉันหน่อย แล้วก็นมผสมพอร์ตนิดหน่อย แล้วก็ ไม่สิ เอากระจกมือมาให้ฉันก่อน แล้วก็เอาหมอนมาคลุมตัวฉันไว้ แล้วฉันจะลุกขึ้นนั่งดูเธอทำอาหาร และชั่วโมงต่อมาเธอก็พูดว่า ซูดี้ ฉันหวังว่าสักวันหนึ่งฉันจะสามารถวาดภาพอ่าวเนเปิลส์ได้ หมอมาถึงในตอนบ่าย และซูก็มีข้ออ้างที่จะไปที่โถงทางเดิน ขณะที่เขาออกไป โอกาสเสมอกัน คุณหมอพูดพลางจับมือผอมๆที่สั่นเทาของซูไว้ ถ้าพยาบาลดี รับรองว่าชนะ และตอนนี้ฉันต้องไปดูเคสอื่นที่ชั้นล่าง เบอร์แมน ชื่อของเขาน่าจะเป็นศิลปินอะไรสักอย่างว่าอย่างนั้นนะ ปอดบวมด้วย เขาเป็นชายชราอ่อนแอ
อาการกำเริบรุนแรง หมดหวังแล้วสำหรับเขา แต่เขาต้องไปโรงพยาบาลวันนี้ เพื่อให้อาการดีขึ้น วันรุ่งขึ้น หมอบอกกับซูว่า เธอปลอดภัยแล้ว คุณชนะแล้ว ตอนนี้ต้องดูแลเรื่องโภชนาการและการรักษาเท่านั้น และบ่ายวันนั้น ซูก็มาที่เตียงที่จอห์นซี่นอนอยู่ โดยถักผ้าพันคอสีน้ำเงินที่ไร้ประโยชน์อย่างพอใจ และเอาแขนข้างหนึ่งโอบรอบตัวเธอ พร้อมกับหมอนและสิ่งของทั้งหมด ฉันมีเรื่องจะบอกคุณ หนูขาว คุณเบอร์แมน เสียชีวิตด้วยโรคปอดบวมที่โรงพยาบาลวันนี้ เขาป่วยได้แค่สองวัน เช้าวันแรก ภารโรงพบเขาในห้องชั้นล่าง ในสภาพไร้เรี่ยวแรง เพราะความเจ็บปวด รองเท้าและเสื้อผ้าเปียกโชกและเย็นเยือก พวกเขานึกไม่ออกว่า เขาไปอยู่ที่ไหนในคืนที่แสนสาหัสเช่นนี้ แล้วพวกเขาก็พบตะเกียงที่ยังสว่างอยู่ บันไดที่ถูกลากออกจากที่เดิม แปรงที่กระจัดกระจาย และจานสีที่มีสีเขียวและเหลืองผสมกัน และมองออกไปนอกหน้าต่างสิที่รัก เห็นใบไอวี่ใบสุดท้ายบนผนัง เธอไม่สงสัยบ้างเหรือว่าทำไมมันถึงไม่ปลิว หรือขยับเลยเวลาลมพัด โอ้ที่รัก นี่มันผลงานชิ้นหมากของเบอร์แมนชัดๆ เขาวาดมันไว้ที่นั่นในคืนที่ใบสุดท้ายร่วงหล่น จบบริบูรณ์